โอ้ยถึงบ้านแล้วทีเนี่ย โอ้ยปวดท้อง โอ้ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยอะว่าจะปั่นสล็อตสักหน่อยอะ จะเอาตังค์จากไหนดีเนี่ย โอ้โห ดูบ้านหลังนี้ดิ บ้านคนมีตังค์ซะด้วยดูดิหลังใหญ่มากมีรถจอดอยู่ด้วย เข้าไปดูหน่อยดิ เงียบๆแบบเนี้ยไม่มีคนอยู่แน่นอน เสร็จโจรแน่นอน เปิดได้ปะเนี่ย เอ้าล็อกเลยเนี่ย เฮ้ยเปิดได้ด้วย ดีละ มีของอะไรมีค่าบ้างเนี่ยที่พอจะขายได้เป็นเพลงอ่ะ เฮ้ยมีช้อนด้วยขายได้ปะเนี่ยน่าจะขายได้แหละเอามา หลังรถมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เอาของเล่นเหรอ เฮ้ย นี่มันลุ่มนี่หว่าขายได้เอามา
โอ้ย ค่อยโล่งหน่อยเนี่ยห้องน้ำที่บ้านเสียลำบากจังเลยตอนนี้ต้องไปเข้าบ้านญาติ อ้าวเฮ้ย ใครอะเข้าไปรู้ว่าฉันทำไมอะเนี่ย
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยเนี่ยแกเข้าไปเลย ไอเด็กบ้าไอโจรบ้าเอาของอะไรของฉันไปบ้างอะเนี่ยเฮ้ย มีของอะไรหายมั่งไหมเนี่ย นี่จังเลย ปวดท้องกระทันหันเนี่ยลืมล็อกประตูรถ โอ้ย โชคดีนะไม่มีอะไรหาย โอ้ย โชคดีไปดีที่เรามาเห็นซะก่อนเนี่ย โอ้ยลืมล็อกรถแย่จังเนี่ยคนแก่ก็ขี้ลืมอย่างเนี้ย โดนตัวแสบเนี่ยหวังว่ามันคงจะไม่กลับมาเป็นรอบที่สองนะ เดี๋ยวต้องไปเอากุญแจมาล็อกประตูรถแล้ว โอ้ยประมาทไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลยโจรทุกวันเนี่ย